โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับมาอยู่กับเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะฮะในวันนี้นะครับผมก็มาสอนแต่งปืน GKS เลยนั่นเอง ก็ปืน GKS เป็นปืนสกุเอ่อตระกูล เอส เอ็ม จี นะฮะทุกคนก็ ไปดูของแต่งกันเลย ของแต่งนะครับทุกคนอย่างแรกก็เป็นลำกล้องปืนนะครับทุกคนผมจะใช้ในเรื่องของ เอ็ม ไอ พี Light Barrel Shot นะครับทุกคนก็ เอ็ม ไอ พี ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิง แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเคลื่อนที่นะครับคนความเร็วในเคลื่อนที่นั่นเองนะครับคนส่วนข้อเสียของมันก็คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงนะครับ เอ้ย จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปก็เป็นแรงดีดแนวตั้งก็จะเพิ่มมากขึ้นยิ่งนะฮะ ก็อันนี้ก็คือข้อเสียนะครับผมอ่ะก็ไปดูพันท้ายนะครับ พันท้ายผมจะใช้เป็น วาย เค เอ็ม Combat นะครับ วาย เค เอ็ม Combat เนี่ยหรือ วาย เค เอ็ม เนี่ย ก็จะมีข้อเสียของมันเยอะมากเลยนะครับอ่าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ แต่ว่า ข้อดีของมันก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนั่นเอง ข้อดีของมันก็คือระยะเวลาเล็งยิงนะฮะ ก็จะ สูงมากเลยนะ คือแบบ ศัตรูมาข้างหน้าเรานะครับ สมมุติศัตรูมาด้านหลังเราแล้วเราเห็นนะครับ เราสามารถที่จะหันหลังไปซูมไวก่อนเลยนะ ซูมไปหาศัตรูได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คือแบบ ถ้าเราซูมได้ก่อนนะครับ ก็คือเราก็ได้เปรียบนะครับ ทุกคนก็ ต่อไปก็ข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือความแม่นยำเมื่อเล็งยิง แล้วก็ตัวกระตุกแรงดีดแนวตั้งอันนี้ก็คือข้อเสียของมันนั่นเองนะครับ แต่ถ้าไม่ใส่นะครับ ผมแนะนำเป็น อาร์ ที ซี ไม่ก็ วาย เค เอ็ม นะครับทุกคน ก็ลองใส่ดูเลยนั่นเองนะครับ ทุกคน ต่อไปนะครับเลเซอร์นะครับ ใครจะไม่ใส่ก็ได้แต่ผมใส่เป็นในเรื่องของ โอ ดับเบิลยู ซี Laser นะครับทุกคน โอ ดับเบิลยู ซี เนี่ยช่วยในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิง แล้วก็ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับทุกคน ส่วนข้อเสียก็คือเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับ ต่อไปนะครับแมกกาซีนผมจะใส่เป็น สี่สิบห้า นะครับทุกคน เพราะว่า ผมเนี่ยต้องการความจุแมกกาซีนเนี่ยที่เยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ ทุกคนผมก็เลยใส่ตัว สี่สิบห้า นะครับ ทุกคน ก็ข้อเสียก็คือ ความเร็วเคลื่อนที่ระยะเวลา reload แล้วก็ระยะเวลาเล็งยิงนะครับทุกคนอันนี้คือข้อเสียข้อดีก็คือบวก ยี่สิบ แมกกาซีนนั่นเองนะครับ ทุกคนนะ ต่อไปผมจะใช้เป็นนี่นะครับ ตัวเก็บเอ่อ เก็บหลังตัวนี้เลยนั่นเองนะครับ ทุกคนก็ช่วยในเรื่องของแรงดีดแนวตั้ง แล้วก็ความ แม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยจะบวกขึ้นนะครับ ก็คือ บวก เก้าจุดสอง ก็คือแบบข้อเสียนะครับ ทุกคนอันนี้คือข้อเสียนะ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับ ทุกคนก็จะลดลงนะครับ ทุกคน แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับ มันลดลงนิดเดียวเองนะครับ ทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันลดลงนิดเดียวเองนั่นให้ โอเคฮะ ก็เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ทุกคนว่าปืน GKS เนี่ยมันจะดีสักแค่ไหนนะครับ ทุกคนก็ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ใน frontline นะฮะ โอเค เมื่อกี้ lag นะครับ ขออภัยนิดนึงนะ โอเคฮะ ต่อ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  เมื่อกี้ lag นิดนึง ตักหนึ่ง แตกสอง โอเคฮะ โอเคโอเคโอเค ไม่หล่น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  <laughs> หล่นเฉยโอเคครับก็ปืน gks นะครับเป็นปืนที่ค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะครับทุกคน โอเคฮะแต่ว่ามันดีดไปหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้ใส่ในเรื่องของกิบหน้ามานั่นเองนะครับคนมันก็เลย ค่อนข้างที่จะ ดีดนิดนึงนะครับ แต่ก็พอคุมได้นะครับ โอเค โอเค เอาหลังเข้าอืมหลังเข้าเฉยเอาเพื่อน <laughs> เพื่อทำอะไร โอเคครับก็ ต้องบอกก่อนนะว่า gks เนี่ยไม่ได้ติดเมตาในตอนนี้นะครับทุกคนแต่มันก็พอเล่นได้นะครับทุกคน อ่าฮะ โอเคตรงนู้นมีศัตรูปุ๊บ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 อือหือ แมนโอวอร์ ยังไงแมนโอวอร์โดน nerf มันก็แรงนะฮะโอ้โหและอีการ้องอะไรตอนนี้เนี่ย เสียงดังมาก โอเค ระยะไกลไป ปุ๊บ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 ไม่โดนฮะไม่เป็นไร ยิงได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยข้างๆเข้าครับแต่เราโดนตัวหน้านะ โอเคฮะปาเธอไม้ไป โดนด้วย แฟช ติดหลังคาไหมน่ะ โอเคโอเค ตายแล้ว โอเคครับ เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเอาไปทางตรงกลางไปตรงกลางไปตรงกลาง โอเค ชึบ อ่ะชึบชึบ โอเค โอเค ตัวที่สองเป็นบอทนะครับถ้าเป็นคนผมว่าผมตายแต่ก็ นะธนูมาแล้วแต่ผมจะโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคครับเราว่าเราแคมป์เลยดีกว่า ปาไปเอาเฮ้ยติดกล่องติดกล่องติดกล่องเฉย <laughs> โคตรกาวเลยปาเธอไม้ติดติดกล่องนะครับทุกคนก็ ยู เอ วี ไป let's go ต่อไปนะครับอ่าเธอไม้ปาไปนะครับสุ่มเอาว่าจะโดนหรือเปล่าโดนด้วยอ้าวตายด้วยนะครับ แฟดไป ซูมรอเลยฮะ โอเคฮะเฮ้ยข้างๆเออโอเค โอเคได้อยู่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  อุ้ยอุ้ย โอเคได้อยู่ โอเคฮะต่อเลยครับ โอเคอยู่ตรงนี้ปุ๊บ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 โอเคเรียบร้อย ปล่อยรถไปครับอ่า โอเคครับ เจนเดอร์ อุ้ยอือหือ พี ดี ดับเบิลยู เลยเหรอวะ พี ดี ดับเบิลยู สามตัว <laughs> โอเคครับ ยู เอ วี ไปโอเค โอเคครับผมเราก็ชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอลนวันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ ลองแต่งปืน GKS เล่นดูกันได้นะครับ ก็เล่นโอเคใช้ได้เลย ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย let's go.